ว่าเกมนี้เป็นแค่ตัวสำรอง ไดกิซึงะได้สตาร์ทเป็นตัวจริง เอาละครับทางฝั่งของทีมเยือนนะครับในชุดเสื้อขาวกางเกงดำให้มาที่ชนาธิป ชนาธิปหยอดลูกนี้เอาครับคาเนโกะวิ่งตามมาไม่ทันแล้วครับแบบนี้ เปิดมาให้กับชนาธิป ออกบอลไปอยู่ที่ซึงะกุโมริเอาครับบอลอยู่ที่ชนาธิปตวัดจังหวะเดียวมาโทมาอิ ฟุกุโมริเปิดสายเข้ามาได้มองโอ้โหเรียบร้อยครับฟูไก โอ้โหทำ
ในซีซั่นนี้ดูครับเปิดมาโอ้โหวิ่งมาไม่มีตัวกบเลยครับแนวรับของ
ดูเกมกันต่อชนาธิปได้บอลชนาธิปแบกมายังครองบอลได้อยู่เอาลื่นลื่นแล้วเสียบอลไปให้กับทางอุระวะแต่ก็ตัดกลับมาได้ครับเอ้าลูกนี้ ยังชิงจังหวะกันอยู่ชนาธิปได้บอล คืนกลับไป โอ้โหตอนนี้ชนาธิปเข้าไปไล่แล้วครับนิชิคาวะ เปิดโด เอาครับบอลเลยมาถึงทางชนาธิป ชนาธิปเข้าไปจี้เข้าไปแล้วไหลเข้ามาตรงกลางอือหือยังได้อยู่ไหมเอาละครับบอลขึ้นมาทางด้านขวาครับเอซากะพาบอลขึ้นมาเรื่อยๆชนาธิปโอ้โหมาช่วยเกมรับได้ดีเอ้า มา แก้ตัวได้สำเร็จนะครับ
จบนะครับดูครับเผลอไปหน่อยครับโอ้โหแล้วดูชนาธิป อ่า เข้ามาคาชาเรโซนะครับรูอาเลส
ให้มาเสียบอลอีกแล้วเอาครับโอกาชิวะยิงลูกนี้ชนเสาโอ้โห
ราเลสได้เกือบทั้งหมดเลยแหละครับ
ชนาธิป กลับมาฟุกุแล้วเปิดบอลมาชนาธิปเอาครับชนาธิปติดเครื่องชนาธิปลูกนี้จะแหวกไม่ผ่านเอซากะ หยอดคืนมาอีวานามิ นิชิ ชนาธิป กลับมามิยาสวะวิ่งทำทางให้มาที่ชนาธิปชนาธิปมาลูกนี้ เสียจังหวะในการที่จะเอายังได้อยู่ไหมโลกิ ชนาธิปได้บอล ให้มาที่ฟุกุโมริลูกนี้เข้ามาโอกาชิวะลบลงไปชนาธิปไม่ได้ยิง บอลเลยมาถึงนิชิและผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดจบครึ่งแรกนะครับบ้านซัปโปโรนำ หนึ่งศูนย์ นะครับ เกมเริ่มครับครึ่งหลัง ชิกาวะ อิวานามิ ชิบะโตะบอลกลับมาอยู่ที่ชิบะโตะ
โปร
ผ่านสิบนาทีแรกของครึ่งหลังไปนี่ยังไม่มีโอกาสได้ยิงกันเลยนะครับ ไม่ได้ชิบะโตะเสียบอลไปเอาชนาธิปให้บอลมาบอลมาถึงชนาธิปหยอดลูกนี้มา บอลตกมาโอกาชิวะแต่งแล้วก็เข้าซ้ายยิง เข้าประตูไปแล้วครับแต่ว่าเดี๋ยวดูว่าจะล้ำหน้าหรือ
ดูครับ หยอดมานี่แม่นมากครับ แล้วมากิโนะก็ไม่กล้าที่จะสกัดฟ้านะครับเพราะเขาอยู่ตัวสุดท้ายแล้วนะครับแล้วยิงเข้าไป
มิยาสวะให้ชนาธิปตวัดต่อโคมาอิจะทำชิ่ง เอาครับชนาธิป ให้ฟูไก ไม่มีไม่มีเสียงนกหวีดชนาธิป กลับมา ให้ชนาธิปชนาธิปพาบอลมาแล้วเข้าช่องอีกแล้วอื้อหือเข้ามาผลักมาอีวานามิและยิงลูกนี้โอ้โหหนึ่งประตูต่อสองครับ
วานามินะครับแล้วซัดเลยครับ
ชนาธิปอยู่ซ้ายโอกาชิวะดูว่าจะเลือกยังไงเลือกโอ้โหเลือกให้คู่แข่งครับ ชนาธิปเอาลงได้ชนาธิปเปิดขึ้นหน้าไปจะให้โอกาชิวะโดนไหลบอลคืนให้กับชนาธิปออกไปแล้วครับ อ้าวยังไม่ออกครับขออภัยอาราโนะให้มาชนาธิป ชนาธิป เลือกยิงเองครับไปติดบล็อก ชนาธิปอีกทีหนึ่งคืนกลับไปทาคามิเนะแปะจังหวะเดียวมาชิบาโตะ โดนทำฟาวล์นี้เป็นบอลของทางชนาธิปชนาธิปแต่งเข้าขวาชนาธิปยิงลูกนี้ฉลับมาไปติดอีวานามิ
เล็งแบบ จะเอาให้ให้ให้มุมแล้วครับของทางชนะนี่ก็จันก็วิ่งมาตัดบอลได้แล้ว เลือกกดเองเลยดีกว่าครับ นี่ก็มีส่วนร่วมเยอะมากขึ้นนะครับในไทยนะครับ ก็ถอดชนาธิปออกไปครับ
ชนาธิป อีกคนหนึ่งก็เป็นทาคาฮิโร่ยานากินะครับ
ください。